ยังอยู่ที่บริเวณลานย่าโมกันนะคะ นอกจากขอพรคุณย่าแล้ว เมื่อคืนนี้ยังมีการจัดงานสวดมนต์ข้ามปีที่บริเวณลานย่าโมด้วย ภายใต้ชื่อพลังแห่งศรัทธา สวดมนต์ข้ามปี เสริมบารมีต้อนรับปีมะโรงค่ะ ที่ลานย่าโมเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ ทางด้านเทศบาลนครนครราชสีมา ได้จัดงานฉลองปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้มีการจัดงานภายใต้ชื่อ พลังแห่งศรัทธา สวดมนต์ข้ามปี เสริมบารมีต้อนรับปีมะโรง โดยมีนายสมเกียรติวิริยกุลนันท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานพร้อมด้วยนายเทวัญลิปตะพัลลภที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี นายประเสริฐบุญชัยสุข นายกเทศมนตรีนครนครราชสีมา นายชัชวาลวงจร รองนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมา และชาวโคราชรวมไปถึงชาวจังหวัดใกล้เคียงจำนวนมาก ได้มาร่วมกันสวดมนต์ข้ามปีเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ โดยประเพณีวันขึ้นปีใหม่ของไทยนั้นมีมาตั้งแต่สมัยโบราณถือเอาวันแรมสองค่ำเดือนอ้ายเป็นวันขึ้นปีใหม่ ถือเหมันตฤดูเป็นการเริ่มต้นปี จนกระทั่งมีพระบรมราชโองการให้ตราพระราชบัญญัติปฏิทินปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม รัฐบาลจึงได้ประกาศใช้วันที่สองมกราคมเป็นวันขึ้นปีใหม่ เพื่อให้สอดคล้องกับปฏิทินสากล โดยจอมพลป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีในสมัยนั้นเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการ การใช้วันที่สองมกราคมเป็นวันขึ้นปีใหม่ ทำให้เข้าสู่ระดับสากลที่ใช้ในนานาประเทศที่เจริญแล้วทั่วโลก อีกทั้งยังได้ฟื้นฟูวัฒนธรรม คตินิยม และจารีตประเพณีไทยแต่โบราณ โดยถือวันที่หนึ่งมกราคมของทุกปีเป็นวันขึ้นปีใหม่จวบจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งการจัดงานประเพณีวันขึ้นปีใหม่ทำกันมาอย่างยาวนาน โดยจะมีประชาชนมารวมตัวกันเพื่อทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกันในวันขึ้นปีใหม่ อย่างเช่นการสวดมนต์ข้ามปีตามความเชื่อเกี่ยวกับการเสริมบารมีในปีนักษัตริย์ต่างๆ เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตนเองและครอบครัว การจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ การทำบุญตักบาตร การกล่าวอวยพรปีใหม่ การเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่ รวมถึงการสร้างบรรยากาศต้อนรับเทศกาลปีใหม่ ส่งเสริมการท่องเที่ยวและยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย ที่ทางเทศบาลนครนครราชสีมาได้จัดขึ้นในวันขึ้นปีใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ซึ่งกิจกรรมในปีนี้ของโคราช ประกอบไปด้วยการสวดมนต์ข้ามปี ภายใต้ชื่อพลังศรัทธา สวดมนต์ข้ามปีเสริมบารมี มีกิจกรรมเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ทั่วทั้งบริเวณลานย่าโม การเจริญพระพุทธมนต์เย็นในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบหก เพื่อเตรียมตัวข้ามปีใหม่ ซึ่งบรรยากาศอุโมงค์ธรรม ลานพญานาคเก้าตระกูล ได้มีคนไปร่วมขอพรกันอย่างคึกคัก และนอกจากนี้ยังมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมนาคาภิรมย์ กิจกรรมการเจริญพระพุทธมนต์ทำบุญตักบาตร ซึ่งทางด้านเทศบาลนครนครราชสีมาได้ร่วมกับวัดต่างๆในเขตเทศบาล ได้จัดให้มีการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งจำนวน หนึ่งร้อยเก้า รูป เพื่อส่งเสริมอนุรักษ์ สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทย เสริมสร้างความสามัคคีของชุมชน ประชาชนและนักท่องเที่ยว ได้มาร่วมกันภายใต้ชื่อ พลังแห่งศรัทธา สวดมนต์ข้ามปี เสริมบารมีปีมะโรงเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ส่งเสริมกิจกรรมการเข้าร่วมทางศาสนา สร้างบรรยากาศในการฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ และเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของโคราชด้วยค่ะ